ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีไลปอนเอฟไร้กลิ่นติดจานไร้สารตกค้าง AIA ใส่ใจดูแลความฝันคุณ เสนอ คนหัวหมอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเคยเป็นผู้ค้ำประกันไหมครับ ผู้ค้ำประกันนี่นะครับ ประเภทมือซุกหีบอย่างเดียว ใครโดน ลูกหนี้โดน เราโดนด้วย ตอนค้ำก็หน้าใหญ่นะครับค้ำไปค้ำมาชักไม่ไว้ใจแล้วครับ วันนี้ คนหัวหมอเลยขอเสนอเรื่อง บอกเลิกค้ำประกันเชิญรับชมครับ
แหมจริงๆเลยเจ็บใจจริงเลย เสียหน้าขายหน้าเขาไปหมดหน้าพี่จะเสียอยู่แล้วเนี่ย ดูสิเนี่ยน้องชายคลานการตมาแท้ดูหน้าเนี่ยเย้ มาทำกับพี่ชายอย่างนี้ได้ไงน้อง
ผมขอโทษครับพี่ ผมขอกราบแนบเท้าพี่เลยแล้วกัน
เย้ เท้าอยู่นี่
ขอโทษเลยครับพี่ ที่ผมทำให้พี่เนี่ยต้องมาเดือดร้อนเพราะผมเนี่ย ก็ไฟแนนซ์นี่พี่ มันมายึดรถของผมไปแล้ว
โอ้ยบอกแล้วว่าไม่น่าโถ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากบริษัทไฟแนนซ์ค่ะ แล้วใครคะที่เป็นคนค้ำประกันรถของคุณตั๊กนี่ล่ะค่ะ
อ๋อนี่
อะ
พี่โอเลี้ยงนี่ครับผู้ค้ำครับถามไหมครับ
โอ้โทษนะครับคุณมาจากไฟแนนซ์เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ลักษณะคุณเหมือนไฟมอดแล้วนะครับ คุณนี่ยังมีไฟอยู่ในตัวเหรอครับไฟมันน่าจะไหม้คุณไปตั้งนานแล้วคุณมาก็ดีแล้วคุณไฟไหม้เอ้ยคุณไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์ครับพี่ชาย
ผมจะขอเปลี่ยนผู้ค้ำครับผมไม่ค้ำแล้วรถน้องชายผมไม่ค้ำแล้ว
โอ้ยพี่ชายอย่าทำอย่างนี้อย่าเป็นผู้ค้ำประกันเลย
มันไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตแล้วมาโวยวายอะไรกันเนี่ย
คุณจะมาหยุดค้ำประกันหรือว่าเปลี่ยนคนค้ำประกันตอนนี้ไม่ได้ค่ะ คุณทั้งสองต้องหาเงินมาใช้งวดที่ค้างอยู่ให้หมด
ทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ก็นี่มันรถก็ไม่ใช่ของผมสักหน่อยมันเป็นของน้องชายผมแล้วผมจะต้องมาเป็นหนี้กับมันทำไม
เฮ้ย เลิกไม่ได้ แกต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่ค้างชำระซะก่อน
ก่อนที่จะบอกให้ผมชำระยายไปเช็ดก่อนนะไป
เช็ดอะไร
น้ำหมากยายแหละ
โธ่เรื่องหนี้สินอะไรต้องให้อาจารย์ประมาณครับแหมจะมาบอก
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ยายเป็นไงขาดหมากเหรอ
เคี้ยวหมากมันเลอะปากค่ะอาจารย์
โอ้มันเลอะปาก
เอาเนี่ยเป็นไงบ้าง
เป็นไงอาจารย์นะเลิกไม่ได้เอ้ย
มีปัญหาอะไร
ปัญหาอีกครับอาจารย์ฮะเราเป็นผู้ค้ำเนี่ยเราสามารถบอกเลิกการค้ำได้ใช่ไหมครับ
โอ้ยจำไว้เลยนะ
ครับ
นี่ในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยเราเป็นผู้ค้ำเนี่ยบอกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้
เห็นไหมเล่า
ถามแบบนี้ตอบได้เลยว่า
ไป ว้ายหัวหมอมาแว
แล้วไงเราจะเลิกครับแล้วใครไม่ให้เลิก
เนี่ยไฟแนนซ์เขาไม่เลิก
เอายายังไม่เขาเลิก
เอามันจะเลิกได้ยังไงอาจารย์ในเมื่อหนี้เก่ามันยังค้างค่าชำระอยู่
อ๋อ มันมีหนี้ค้างอยู่เราจะเลิกการค้ำประกัน
ใช่ ใช
เลิกไปเลยเลิกไป่เลย
โอเลี้ยง
ครับครับ
แบบนี้ข้อกฎหมายมัน ค้ำประกันมีหนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยบอกเลิกการค้ำประกันไม่ได้เข้าใจไหม
เอา โอ้
คำชวน ใครเจอคนหัวหมอมาหัวหมอกับคุณ ติดต่อกลับมาที่นี่ครับ